สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 25 ตุลาคมนะฮะ 2556 นะครับ ตัวแรกก็เป็นตัวคาดการณ์ของผลประกอบการของตัว MCOT นะครับ ก็คาดว่าในไตรมาส 3 เนี่ยกำไรสุทธิจะชะลอตัวลงนะครับ ก็คือมองว่ากำไรเนี่ยจะลดลงสักประมาณ 18% เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ 394 ล้านบาทนะครับ โดยส่วนหนึ่งเนี่ยเนื่องมาจากเขาจะมีการบันทึกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ คดีความของไร่ส้มเข้ามานะครับประมาณ 55.78 ล้านบาทนะครับ ซึ่งหากไม่นับรวมรายการนี้เนี่ยกำไรก็จะยังลดลงอยู่สักประมาณ 9%นะครับ สาเหตุที่ตัวกำไรลดลงเนี่ยก็เนื่องจากตัวรายได้เองเนี่ยก็มีการชะลอตัวเช่นเดียวกันนะฮะเนื่องจากว่า ภาวะเศรษฐกิจแล้วก็กำลังซื้อของผู้บริโภคที่ชะลอตัวลงเนี่ยก็ทำให้มีผู้ลงโฆษณาเนี่ยมีการชะลอการใช้งบผ่านมาทาง MCOT ลงด้วยนะครับ โดยเราคาดว่าตัวรายได้จากโทรทัศน์เนี่ยจะลดลงสักประมาณ 5% นะครับ แม้ว่าจะมีการปรับรายการในช่วงของ prime time หลังข่าวนะครับ ตั้งแต่เดือนกรกฎานะครับ แต่การตอบรับเอาเนี่ยก็เริ่มมีการตอบรับที่ดีเนี่ยก็ในช่วงของปลายปีสิงหานะครับ ก็ โทษทีปลายเดือนสิงหานะครับ จึงไม่ได้ส่งผลดีมากนักในไตรมาส 3นะฮะแล้วก็ในปีที่แล้วเองเนี่ยก็มีการถ่ายทอดโอลิมปิกนะฮะซึ่ง มีงบโฆษณาค่อนข้างดีนะครับ ส่วนวิทยุเองก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะฮะก็คาดว่าจะปรับตัวลดลง 4%นะครับมีเพียงรายได้จากกิจการร่วมค้ากิจการร่วมดำเนินงานนะฮะที่ยังโตได้สักประมาณ 9%นะครับก็คาดรายได้รวมเนี่ยจะชะลอตัวลงสักประมาณ 3%มาอยู่ที่ 1,472 ล้านนะครับ ส่วนตัวต้นทุนนะครับ ก็คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะสูงกว่าตัวรายได้นะครับ สาเหตุก็เนื่องจากการหันมาทำรายการในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่สักประมาณ 47%มาเป็น 52%นะครับก็เลยมีผลให้ต้นทุนปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แม้ในไตรมาส 4 เนี่ยเราคาดว่าจะเห็นการปรับตัวที่ดีขึ้น Q on Q นะครับ อันนี้ก็เป็นไปตามฤดูกาลแล้วก็ผลของการปรับผังในเดือนกรกฎาเนี่ยจะส่งผลดีมากขึ้นหลังจาก ได้รับการ ที่มีเรตติ้งดีนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาเข้ามานะครับ หลังจากได้เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ แล้วก็การจับมือกับ CTH ในการถ่ายทอด ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ 17 แมตช์นะครับ ตั้งแต่สิงหาจนถึงพฤษภา 57 ก็คาดว่าจะทำให้เขาสามารถนำกิจกรรมเหล่านี้นะครับ มาทำกิจกรรมในกลุ่มของวิทยุได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเนื่องจากการชะลอตัวของกำไรในไตรมาส 3 ที่มองกว่าที่เราคาดเอาไว้นะครับ เราก็มีการปรับลดคาดการณ์กำไรในปี 56-57 ลงนะครับ พร้อมกับเราได้มีการปรับลดการอิง PE จากเดิม 17 เท่าลงมาเหลือ 15 เท่านะฮะเนื่องจากว่าการเติบโตของกำไรที่ชะลอตัวลงนะครับ ราคาพื้นฐานในปี 57 เนี่ยลงมาอยู่ที่ 41 บาทนะครับ เงินปันผลยังมองใกล้เคียงเดิมก็คือ 2 บาท 30 สตางค์นะครับ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือในเรื่องของข่าวนะครับ เมื่อวานก็มีข่าวว่าบอร์ด AOT นะครับ ไฟเขียวปรับขึ้นค่า ใช้สนามบินนะครับของผู้โดยสารขาออก ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ โดย ประธานกรรมการบอร์ด AOT เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการเมื่อวานนี้เนี่ยก็เห็นชอบนะครับ อย่างแนวทางนะครับการปรับอัตราค่าบริการผู้ใช้ ผู้โดยสารขาออกนะครับหรือเราเรียกว่า passenger service charge นะครับ เที่ยวบินในประเทศนะครับเป็น200บาทจากเดิม100บาทนะครับแล้วก็เที่ยวบินต่างประเทศเนี่ยเป็น800บาทจากเดิมที่700บาทนะครับโดยการปรับขึ้นค่าบริการเนี่ยยังคงต้องรอความเห็นชอบจากกรมการบินพลเรือนอยู่นะครับ ถ้าหากเรามาดูเดิมเนี่ย AOT เนี่ยก็ได้มีการขอปรับขึ้นค่า PSC นะครับมาตั้งแต่ต้นปี 2555 นะครับซึ่งนับถึงปัจจุบันก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับอันนี้ก็เป็นการดึงเรื่องกลับเพื่อจะขออนุมัติการปรับขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งถ้าหากเราดูเนี่ยในเรื่องของการ ปรับขึ้นนะครับค่า PSC ขาออกเที่ยวบินต่างประเทศเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับของเดิมเนี่ยก็จะขอขึ้นมาอยู่ที่800เช่นเดียวกันนะครับแต่ส่วนเที่ยวบินในประเทศเนี่ยเดิมเนี่ยขอขึ้นเป็น150ก็ปรับขึ้นเป็น200บาทนะครับซึ่งในส่วน อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คงต้องติดตามว่า กรมการบินพลเรือนเนี่ยจะมีการอนุมัติให้ปรับขึ้นเมื่อไหร่นะครับเพราะหลังจากอนุมัติแล้วเนี่ย AOT จะต้องมีการประกาศให้กับสายการบินต่างๆทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 9-12 เดือนก่อนจะมีการเก็บค่า PSC จริงนะครับข่าวดังกล่าวก็ถือว่าเป็นข่าวบวกนะที่จะสามารถเก็บในส่วนของเที่ยวบินในประเทศได้เพิ่มขึ้นอีก50 บาทต่อรายนะครับแต่ถ้า หากนะครับ ให้เร็วสุดว่ามีการปรับขึ้นได้ในปีงบประมาณ 2558 นะครับ ราคาพื้นฐานในปี 57 เนี่ยก็จะปรับขึ้นมาเป็น 242 บาทนะครับแต่เนื่องจากระยะเวลาที่ยังไม่แน่นอนเนี่ยเราก็ยังขอใช้ราคาพื้นฐานเดิมที่ 197 บาทก่อนนะครับเพราะเนื่องจากถ้าดูจากการขออนุมัติในรอบที่แล้วเนี่ย ตอนนี้ผ่านมาปีกับ 8 เดือนก็ไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะครับ การเก็งกำไรในข่าวดังกล่าวเนี่ยเราก็มองว่าก็ให้ใช้ความระมัดระวังนะครับถ้าหากตามราคาพื้นฐานเดิมเรา ก็แนะนำทยอยขายในตัวของ AOT นะครับ
สามารถนะคะก็ preview quarter 3นะคะมองว่าลดลงเล็กน้อยนะคะอันนี้เป็นเพราะว่าเรื่อง margin ของตัวซิมนะคะซึ่งซิมนี่ก็ขายธุรกิจจำหน่ายธุรกิจจำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะคะยอดขายก็อยู่ในสัดส่วนที่ดีในของตัวสมาร์ทโฟนแต่เนื่องจากว่าใน quarter 3เนี่ยเป็นช่วง low season ของการขายโทรศัพท์มือถือของซิมนะคะตัวนี้เขาก็มีการกระตุ้นยอดขายโดยการ เสนอราคาพิเศษให้กับลูกค้าดังนั้น margin ก็จะแคบลงก็ส่งผลกลับมาตัวสามารถด้วยนะแต่ก็ยังดีที่มีอานิสงส์จากตัวของ Samtel นะคะที่มีงานโปรเจกต์เข้ามามีการรับ รับรู้รายได้ TOT เฟส 1 เข้ามา 450 ล้าน เทียบกับ quarter 2 ที่อยู่ที่ 385 ล้านนะคะ แล้วก็ยังเหลือจะรับรู้ใน quarter 4 ประมาณ 8 อีก 800 ล้านนะคะ ตรงนี้แล้วก็มีในเรื่องของตัว non listed ของตัวในกลุ่มของสามารถเองเนี่ยก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เช่นในบริษัท Vision เนี่ยก็คือมีได้งานโปรเจกต์นะคะกล้องวงจรปิด แล้วก็ในส่วนของ CAT ก็คือวิทยุการบินในกัมพูชาเนี่ยก็มีปริมาณเที่ยวบินที่เพิ่มขึ้น โดยรวมแล้วเราก็คาดว่าจะมีกำไรอยู่ที่ 354 ล้านบาท ลดลงเล็กน้อยเพียง 0.83% Q on Q แต่ถ้าเทียบ year on year ก็เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะคะ 24.47% year on year มุมมองใน quarter 4ก็มีกำไรที่จะดีขึ้น กว่าในครึ่งปีแรกนะคะ ก็คือหลังจากที่ ใน quarter 3ที่มีซิมมีการอ่อนตัวลงแต่ใน quarter 4เนี่ยถือว่าเป็นช่วง high season ของธุรกิจโทรศัพท์มือถือนะคะ margin ก็ย่อมกลับมาจากพ้นผ่านจากช่วง low season แล้วนะคะ แล้วก็คาดว่ามองยอดจำหน่ายสมาร์ทโฟนก็เพิ่มขึ้นด้วย และในตัว Samtel ก็ จะมีการรับรู้ในเรื่องของ TOT เฟส 1ที่เหลืออีก 800 ล้านเข้ามา แล้วก็รับรู้คง รายได้ของโครงการกรมที่ดินเข้ามาด้วยนะคะ เราก็มองว่าถึงแม้ว่าตัว quarter 3จะอ่อนตัวเล็กน้อย แต่มอง quarter 4ก็จะดีขึ้นนะคะ โดยรวมทั้งปีเรามองทำกำไรโตถึง 36.48% year on year นะคะ ยังแนะนำซื้อนะคะ สามารถราคาพื้นฐาน 29 บาท 20 สตางค์นะคะ
ใน Nasti นะครับก็ งบที่ออกมาเนี่ยโต year on year น้อยมากนะครับ 5% แต่ Q on Q เนี่ยลดลง 11% นี่ไม่ได้แปลกใจอะไรนะครับที่ลดลง ที่จริงๆแล้วในส่วนของ year on year เนี่ย เทียบกับไตรมาส 3 ปีก่อนเนี่ยโตแค่ 5% นะครับรายได้นี่ลดลงเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว Q นี้เนี่ย มันมีผลจากการชะลอตัวของ demand นะครับจากภาวะเศรษฐกิจนะครับแล้วก็เจอผลลบน้ำท่วมอีกนะครับแต่ยังโชคดีนะครับราคาขายเนี่ยปรับขึ้นได้ 4% นะครับแต่รายได้รวมเนี่ย volume เนี่ยหายไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือที่ช่วยให้โต 5% ก็คือ Margin นะครับปีนี้เนี่ยเขาสามารถขยับราคาขายขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ราคาก๊าซเนี่ยต้นทุนการผลิตลดลงส่วน Q on Q นั้นไม่น่าแปลกใจนะครับเข้าสู่ในช่วง low season แล้วก็มีภาวะน้ำท่วมเลยทำให้กำไรเนี่ยลดลง Q on Q นะครับปีนี้เนี่ยเรายังคิดว่า ในเรื่องของอุปสงค์เนี่ยในปีนี้ที่ผ่านมาค่อนข้างชะลอตัวนะครับแล้วไปเจอน้ำท่วมอีกนะครับเราคิดว่าใน quarter 4อาจจะคลี่คลายนะครับอาจจะมีความต้องการบูรณะซ่อมแซมกลับมานะครับทั้งปีนี้เรายังคิดว่ากำไรโตประมาณ 8% นะครับ PE ตอนนี้ราคาหุ้นเนี่ยเทรดสูงกว่าราคาเฉลี่ย PE นะครับคือสูงกว่า 14 เท่านะครับยังมองหุ้นแพงนะครับทยอยขายราคาพื้นฐาน 48 บาท มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับในส่วนของจะมีหุ้น IPO นะครับ หุ้นที่เป็นชื่อว่า Ocean Commerce นะครับซึ่ง เราจะออกบทวิเคราะห์ในตอนบ่ายวันนี้นะครับก็รบกวนนะครับ เราจะส่งเป็นเมลไปพยายามปริ้นเก็บไว้นะครับเพราะหลังจากวันนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะ black out วันที่27นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยมาขอกับทางฝ่ายไม่ได้แล้วนะครับเป็นอีเมลก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับ ในตัว Ocean จะส่งในช่วงภายในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ